ปั่นปลือวะตีก่อนตีลองตีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลงก่อนลงลงก่อนลง ลงก่อนลงลงก่อน อ๋อเออรุ่นนี้ตัดมือเลยผมลืม มันกูถือกันเกลือเกี้ยนแล้ว รวยไรรถไร มาเตี๋ยวเก้ มันหูลังกาโลก็รุดแล้ว ก็อยากบังโครนเนี่ยเจ๋งเออไม่ใจลังกาโล ปี งั้นโจกรุดไปน้อยจะก้างแล้ว ผมต้มไม่ลูกกินไปโรงเรียนเมื่อเช้า ลูกนึกอยากต้มโจ๊ก ครูตัวมาบอกวันเที่ยงว่าลูกผมกี้ออกจากระบีตั้งโรงเรียนเนี่ย ให้รวยไร มาจริง จอมแล้วรถจอมแล้วเรียกว่าป้าเก้า นายจังว่าให้ไปเอาลูกสูบโตกดซ้ำปัญหา ลูกสูบรถเครื่องตั้งจำปัญหาไม่ลูกสูบกันจ้าอยู่โรงพัก ซ้ำปัญหาผม ไปลองไม่ต้องว่างไปหน่อยผมไปไหม ขึ้นเลยไปลองขึ้นเลยขึ้นเลย ลืมตัดมือลืมบอกเดี๋ยวขึ้นลองขึ้นขึ้นขึ้น อย่านั่งบนคอแล้ว มิ่นจ้องเคย นั่งล้างลงนั่งล้าง นั่งล้างเลยนั่งล้าง อ่าตัดเหลืองลงตัดเหลืองไม่ต้องว่างเลยวันนี้ตัดมือผมลืมมอกนี่ไงตัดเหลืองลงตัดเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงดับดับก่อนดับก่อนดับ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 เหลืองก่อนดับดับดับ ดับดับก่อน ไม่เทียบดอกแจ้ที่มันติดปลื้อวะ บ้าปนแล้วรถผมมาแล้ว นั่นปั่นปลื้อรักตี พี่ลองพี่ลองเอาดอกแจ้เทียบเลยที่ลงมาย่อแล้วมันปิดปลื้อโจ้นี่น่าได้ปลาหนำบนหนึ่งตีลาว เทียบดอกแจ้ลงเทียบดอกแจ้ดิเอาดอกแจ้เทียบเลยอ่ะในเป้าลงลงลง ไงอันก้อย นิ้วกูเลย ว่าใจดอกแจ้บงไพร เอาดอกแจ้เทียบลงเทียบลงเทียบเลยเทียบเลย เอาบิดลงตัดหลังเลยฮะ อ่าดับก่อนที่ลงดับดับดับก่อนดับก่อนดับดับเหลืองดับเหลือง แต่ห้องแล้วตัวดอกแจ้รถไฟแล้วเดี๋ยว มากันแล้วเดี๋ยว รถเปรตไอ้ได้ไหมหรอก ได้ไหมได้กับแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบ คำซ้ำรอยลาววันนี้ กันนั้นเลย เออไปกับไป ตกลงสามร้อยเตือนใจเออ เดินทางเลยอย่าแจ้เดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงกันได้เสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันในจบ สามร้อยการรถเตือนเสียนะเอออ่ากับตุกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่แต่ก็อย่าครับ อ๋อ ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่หายไปกันเดินว่านี่กูวะ รถกันลุยไม่เจ๊กลัวไรรถอื่นก็ยังลองแล่ตาลองแล่ตา เออเออไปกันดีละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใช้ ผมผู้โดยสารใช้มันไม่ได้ตามกฎเจ้าของรถต้องใช้น้ำมันเองผมตายผมตาย รถกันเองทีนี้ป้อนกับป้อนเองอ่านตึง ข้ามกับข้ามเองยังใช้มันในเพื่อนลาว ไม่เจริญนะจีบกับรถเครื่องนี้เลยแล้วละมากแล้ว ละมากแล้ว บ้ากัน เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโซเดตอิสระไม่ได้ เดชอาสยาม ลงรักพวกเขาคนตีออกเรา เอาเพลงไอ้ไร มาแล้วทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใช้เอง มึงอะไรใช่ ก็ได้แต่ว่าย้ายแพงไม่แพงกับการน้ำมันผมคิดตามระยะทางการน้ำมันเมาไปก็ได้คือว่าผมคิดกิโลละร้อย เมาเครื่องบินว่ากูว่า จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ไม่เกินสามปัญหา เมารถไอ้เปรตนี้ไปกลองแอหมดเป็นเบิ้ลกู จริง ไปเครื่องบินวะ คิดได้ดีนะครับคุณคิดว่าเก่งเครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลกเขาตัวนาทัดมากมาย อ่าเห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์อ่าคนตายตั้งสองร้อยวัตซอบ ก็นานๆมันตกไม่ใช่ตกทุกวันก็ตกทีหนึ่งสองร้อยวัตซอบมัน ให้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะรถเครื่องคว่ำก็ไม่วันตายสองร้อยวัตซอบที่ ไม่เคยมี